เมื่อตัวเลขพวกนี้คือคำทำนายวันสิ้นโลกกับหนังเรื่อง KNOWing รหัสวินาศโลก ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ณ โรงเรียนประถมวิลเลียมคอร์ด ทางโรงเรียนมีกิจกรรมพิเศษให้กับพวกเด็กๆ โดยกิจกรรมครั้งนี้ครูเทเลอร์จะเป็นคนดูแล หนึ่งเดือนที่แล้วครูใหญ่ของโรงเรียนมีการประกวดกิจกรรมให้พวกเด็กๆออกความคิดเห็นว่าต้องการกิจกรรมแบบไหนกันบ้าง จนได้ผู้ชนะกิจกรรมครั้งนั้น นั่นก็คือกิจกรรมของลูซินดา โดยกิจกรรมของเธอ นั่นก็คือการฝังแคปซูลกาลเวลา โดยจะให้นักเรียนทุกคนวาดภาพอนาคตที่แต่ละคนคิดว่ามันจะออกมาเป็นยังไง จากนั้นจะเอาภาพวาดพวกนี้ใส่ในแคปซูล แล้วอีก ห้าสิบ ปี พวกเด็กๆในยุคนั้นจะเปิดขึ้นมาดู และจะได้รู้ว่าพวกเด็กๆในยุคนี้วาดอะไรไปบ้าง แล้วมันจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ ครูเทเลอร์ให้เด็กๆลงมือทำ เด็กทุกคนวาดภาพรูปอนาคตที่ตัวเองคิดว่าจะเกิดขึ้น แต่ลูซินดาเธอกลับเขียนตัวเลขอะไรมากมาย เต็มกระดาษไปหมดแล้ว เธอพยายามเขียนตัวเลขให้ได้มากที่สุด แต่ลูซินดาก็ยังเขียนไม่เสร็จ ครูเทเลอร์ก็เอากระดาษของเธอไปแล้ว จนมาถึงวันพิธีฝังแคปซูล อีก ห้าสิบ ปี หรือในปี สองพันเก้า แคปซูลตัวนี้จะถูกเปิดออกมา แล้ววันทำพิธีนั่นเอง ลูซินดาเธอกลับหายตัวไป ไม่มีใครเจอเธอ ทุกคนออกตามหาเธอไปทั่วโรงเรียน จนครูเทเลอร์ไปดูที่ห้องใต้บันได ครูเทเลอร์เปิดประตูออกมาก็เห็นลูซินดา มือของเธอเปื้อนเลือดไปหมด เหมือนลูซินดาใช้นิ้วมือของตัวเอง ขีดข่วนที่ประตู ลูซินดาเอาแต่พูดออกมาว่า ให้พวกเขาหยุดที ให้พวกเขาเลิกกระซิบสักที หลังจากนั้น ห้าสิบ ปีต่อมา ณ บ้านของจอห์น นักดาราศาสตร์ฟิสิกส์ ที่ตอนนี้เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว ต้องเลี้ยงดูลูกชายเพียงลำพัง ส่วนภรรยาของจอห์น ปีที่แล้วเกิดอุบัติเหตุไฟไหม้โรงแรม จนภรรยาของเขาถูกไฟคลอกตาย ถึงมันจะผ่านมานานหลายเดือน แต่เขาและลูกชายก็ยังเศร้า ยังคิดถึงเธออยู่ ลูกชายของจอห์นเขามีชื่อว่าเคเลบ แต่เคเลบเขามีความผิดปกติที่หู ไม่ค่อยได้ยินชัด จึงต้องใช้เครื่องช่วยฟังตลอด จอห์นพยายามทำให้ลูกชายมีความสุข ทำทุกอย่างแทนภรรยา เพื่อให้เคเลบไม่ต้องเศร้าอีกต่อไป และลูกชายของเขายังเรียนที่โรงเรียนประถมวิลเลียมคอร์ด วันนี้เป็นวันที่ต้องเปิดแคปซูลที่ถูกฝังไว้นานกว่า ห้าสิบ ปี อยากรู้ว่าเด็กๆในยุค ห้าสิบ ปีก่อน คิดว่าอนาคตมีอะไรกันบ้าง โดยมีครูเทเลอร์ ผู้อาวุโสมาตัดริบบิ้นเปิดงาน แคปซูลถูกเปิดออกมา จดหมายซองหนึ่งกับยื่นให้กับเคเลบ นั่นก็คือจดหมายของลูซินดานั่นเอง เคเลบเปิดออกมาดู เขาก็ยังงงๆ มีแต่ตัวเลขเต็มไปหมด และเคเลบก็ยังเห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนจ้องมองเขาอยู่ แล้วสักพักชายคนนั้นก็หายไป หลังจากนั้นพ่อลูกก็ได้กลับบ้าน เคเลบก็เข้านอน จอห์นนั่งดื่มและดูทีวีอยู่ จนเขาวางแก้วลงกระดาษที่มีแต่ตัวเลข กระดาษของลูซินด้านั่นเอง จนมีรอยคราบน้ำเปื้อนกระดาษ จอห์นจ้องตัวเลขพวกนี้ เขาเริ่มสงสัยแล้วว่า ตัวเลขพวกนี้มันคืออะไรกันแน่ จอห์นจึงจัดการเขียนตัวเลขพวกนี้มาสักชุด ลองเช็คว่ามันคืออะไร จนได้ตัวเลขมาว่า เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้า เก้า หก หรือมันจะเป็นวันเดือนปี จอห์นจึงเข้าไปเช็คในอินเทอร์เน็ต และมันก็มีอยู่จริง เหตุการณ์ตึก World Trade Center ถล่มโดยผู้ก่อการร้าย วันที่ เก้า เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันหนึ่ง และมีผู้เสียชีวิต สองพันเก้าร้อยเก้าสิบหก คน นั่นมันตรงทุกอย่างตัวเลขพวกนี้ จอห์นก็ยิ่งสงสัยและต้องการหาว่าตัวเลขพวกนี้คือคำทำนาย หรือเป็นแค่เรื่องบังเอิญเท่านั้น เขาจัดการเขียนตัวเลขพวกนี้ลงในกระดาน เช็คตัวเลขแต่ละชุด ตัวเลขแต่ละชุดบอกวันเดือนปี และผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ต่างๆ ถูกทุกหัวข้อ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเข้าแล้ว จอห์นจึงต้องหาความจริงเรื่องนี้ให้ได้ ตอนเช้าจอห์นไปที่ทำงาน เอาตัวเลขพวกนี้ไปคุยกับเพื่อนของเขา เพื่อนของเขาที่ชื่อว่าฟิล อธิบายให้ฟิลฟังว่า ตัวเลขพวกนี้บอกเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลก ทั้งภัยพิบัติ อุบัติเหตุ ตัวเลขทุกอย่างพวกนี้ แต่ฟิลเขากลับมองว่ามันแค่เป็นเรื่องบังเอิญเท่านั้น ตัวเลขที่จอห์นเช็คแล้วก็ไม่มี ยังมีอีกมากมาย มันเป็นแค่ชุดตัวเลขเท่านั้น ฟิลจึงแนะนำให้จอห์นอย่าไปยุ่งกับมันเลย แต่จอห์นเขากลับมองว่าตัวเลขที่เหลือพวกนี้อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตก็ได้ จอห์นจึงต้องไปหาใครสักคนที่รู้เรื่องจดหมายนี้ นั่นก็คือครูประจำชั้นในวันนั้น ครูเทนเลอร์นั่นเอง ครูเทนเลอร์จำเธอได้ เธอชื่อว่าลูซินดา เธอเป็นเด็กไม่ค่อยพูด ไม่มีเพื่อน อยู่ตัวคนเดียวมาโดยตลอด วันนั้นเป็นวันกิจกรรมที่ต้องฝังแคปซูล ลูซินดาเธอหายตัวไป ทุกคนออกตามหาเธอไปทั่วโรงเรียน จนครูเทนเลอร์ไปเจอเธออยู่ในห้องห้องหนึ่ง เธอใช้ปลายนิ้วของตัวเอง ขีดข่วนประตูจนเป็นแผล นั่นก็คือสิ่งที่จอห์นได้ข้อมูลมา และครูก็ยังบอกอีกว่า ลูซินดา เธอกลัวอะไรบางอย่าง แต่เธอกลับไม่ยอมบอกใครว่ากลัวอะไร และนี่ก็คือจดหมายของลูซินดานั่นเอง ครูเทเลอร์จำมันได้ จอห์นจึงอยากจะคุยกับลูซินดาว่าเรื่องทั้งหมดคืออะไรกันแน่ แต่ครูเทเลอร์ก็บอกอีกว่าลูซินดาได้ตายไปได้หลายปีแล้ว เหลือแค่ลูกสาวของเธอเท่านั้น หลังจากนั้นจอห์นก็กลับบ้านหาที่อยู่ของลูกสาวของลูซินดา ขณะนั้นเองข้างนอกบ้านมีชายสองคนขับรถมาหน้าบ้าน ให้เคเลบออกไปหาและยื่นก้อนหินสีดำก้อนหนึ่งให้กับเคเลบ จอห์นที่อยู่ในบ้านเห็นว่าลูกชายกำลังคุยกับคนแปลกหน้า เขาจึงรีบวิ่งออกมา แต่ชายทั้งสองคนก็ขับรถหนีไปแล้ว จอห์นจึงบอกให้เคเลบอย่าคุยกับคนแปลกหน้าโดยเด็ดขาด และเคเลบก็ยื่นก้อนหินสีดำให้กับพ่อ ก้อนหินที่ชายสองคนให้กับเขามา จอห์นกลับมาหาข้อมูลในบ้าน ข้อมูลของลูซินดา จนได้ข้อมูลที่อยู่ของเธอมา วันต่อมาจอห์นต้องออกไปรับลูกชายที่โรงเรียนแต่รถกลับติดหนักเป็นอย่างมากเพราะมีอุบัติเหตุอยู่ข้างหน้าจอห์นเขาอยู่ในรถอยู่นานจนเขาได้สังเกตตัวเลขชุดหนึ่งมันคือตำแหน่งที่อยู่ของเขาในตอนนี้ตัวเลขเหมือนในกระดาษของลูซินดาตัวเลขที่ไม่ใช่วันเดือนปีแต่มันเป็นตัวเลขบอกตำแหน่งที่จะเกิดเหตุ สี่สองสี่หนึ่ง เจ็ดหนึ่งสองศูนย์ จอห์นจึงลงจากรถไปดูว่าข้างหน้าเกิดอะไรขึ้น มีรถน้ำมันคว่ำอยู่ข้างหน้าจอห์นเข้าไปคุยกับตำรวจจอห์นคุยได้สักพักเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเครื่องบินขนาดใหญ่กำลังดิ่งลงมาต่อหน้าต่อตาจอห์นมันตกกระแทกพื้นอย่างแรงและระเบิดทันทีจอห์นจึงวิ่งเข้าไปช่วยบางคนตายคาที่แต่บางคนที่รอดตายก็ถูกไฟคลอกร้องด้วยความเจ็บปวดจอห์นเขาไม่อยากเชื่อเลยว่ามันจะเกิดขึ้นจริงเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเขาขนาดนี้เขากลับมาบ้านด้วยอาการช็อกน้องสาวของเขาที่ชื่อว่าเกตเข้ามาดูแลลูกชายให้ภาพมันติดตาจอห์นเป็นอย่างมากเขามาเช็คดูข่าวมีเหตุการณ์เครื่องบินตกและมีผู้เสียชีวิตแปดสิบเอ็ดคนตัวเลขตรงทุกอย่างหลังจากฟิลเพื่อนจอห์นได้ข่าวเขาจึงรีบมาหาจอห์นจอห์นอธิบายชุดตัวเลขให้กับฟิลฟังแต่ฟิลก็ยังไม่เข้าใจชุดตัวเลขพวกนี้มันควรจะเรียกว่าอะไรคำทำนายหรือแค่เรื่องบังเอิญฟิลจึงอยากให้จอห์นไม่ควรไปยุ่งกับตัวเลขพวกนี้ปล่อยให้มันเป็นไปตามที่มันจะเป็นจอห์นเขาเอาแต่พูดว่าเหลือเหตุการณ์ร้ายอีกสองเหตุการณ์หลังจากทั้งคู่ได้คุยกันเสร็จฟิลก็กลับบ้านในคืนนั้นนั่นเองมีชายแปลกหน้าเข้ามาในห้องนอนของเคเลบชี้นิ้วไปที่หน้าต่างให้เคเลบไปดูเคเลบเขาเห็นผืนป่ากำลังถูกไฟไหม้อย่างหนักสัตว์ป่ากำลังถูกไฟไหม้ด้วยเปลวไฟเคเลบเขาตกใจเป็นอย่างมากจึงร้องให้พ่อช่วยจอห์นจึงรีบวิ่งขึ้นมาดูเขาเห็นชายคนหนึ่งยืนดูพวกเขาอยู่จอห์นถือไม้วิ่งลงไปเพื่อจะจัดการผู้ชายคนนั้นแต่ผู้ชายคนนั้นก็หายไปแล้วเรื่องแปลกๆก็ค่อยเกิดขึ้นกับครอบครัวของจอห์นหลังจากที่ได้รับกระดาษตัวเลขนี้มา วันต่อมาจอห์นจึงตัดสินใจไปยังบ้านของลูซินดาจอห์นไปเจอลูกสาวลูซินดาเธอมีลูกสาวหนึ่งคนจอห์นจึงเข้าไปคุยกับเธอเธอชื่อว่าไดอาน่าและลูกสาวของเธอก็ชื่อว่าแอบบี้ไดอาน่าเป็นลูกคนเดียวของลูซินดาและเธอก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอีกด้วยในตอนนี้จอห์นจึงขอคุยเรื่องของลูซินดาแม่ของไดอาน่า จอห์นถามถึงความสามารถพิเศษหรือมีจิตสัมผัสอะไรไหมที่เกิดขึ้นกับลูซินดาเพราะจอห์นได้ชุดตัวเลขพวกนี้มาลูซินดาเป็นคนเขียนเมื่อห้าสิบปีก่อนจอห์นอธิบายตัวเลขพวกนี้ให้กับไดอาน่าฟังมันเป็นชุดตัวเลขเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกชุดตัวเลขพวกนี้ถูกต้องทุกอย่างตรงกับเหตุการณ์จริงจอห์นคิดว่าลูซินดาน่าจะเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าแต่ไดอาน่าเธอกลับไม่พอใจกับเรื่องพวกนี้เธอไม่ต้องการรับรู้มันเธอจึงขอตัวกลับและสั่งให้จอห์นห้ามมายุ่งกับเธออีกและในคืนนั้นนั่นเองจอห์นก็นั่งดูตัวเลขอีกชุดหนึ่งมันเป็นตัวเลขที่บอกตำแหน่งมันจะเกิดขึ้นในกลางเมืองในวันพรุ่งนี้จนจอห์นได้ยินข่าวมาว่าอาจมีผู้ก่อการร้ายวางแผนก่อการร้ายขึ้นในสถานที่สำคัญสักทีหรือนี่จะเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้จอห์นจึงโทรหาตำรวจบอกตำแหน่งที่จะเกิดเหตุให้พวกเขากันคนออกไปจากพื้นที่ วันต่อมาจอห์นจึงตัดสินใจไปตามตำแหน่งนั้น ผู้คนมากมายเต็มไปหมดพร้อมกับตำรวจไม่กี่คน ไม่มีการกั้นพื้นที่ ตำรวจไม่เชื่อเขา บริเวณนี้มีรถไฟใต้ดิน จอห์นจึงตัดสินใจลงไปดูข้างล่าง หาคนที่ต้องสงสัยจนไปเจอชายคนหนึ่ง เขายืนมีพิรุธอยู่ เหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ในเสื้อของเขา มันจ้องมองจอห์นแล้วมันก็วิ่งหนีไป จอห์นมั่นใจว่าต้องเป็นชายคนนี้แน่ ที่จะเป็นผู้ก่อการร้าย เขาจึงวิ่งไล่ตาม จนเข้าไปในรถไฟ ชายคนนั้นวิ่งจนไปต่อไม่ได้แล้ว เขาจนมุมแล้ว ตำรวจพร้อมเข้าจับกุม แต่ชายคนนี้เขากลับบอกว่า เขาเป็นแค่หัวขโมยเท่านั้น ขโมยแค่แผ่นซีดีเท่านั้น แล้วรถไฟที่มุ่งมาทางนี้กลับวิ่งมาด้วยความเร็ว จนมันเกิดอุบัติเหตุ รถไฟตกรางกำลังวิ่งตรงเข้ามาหาพวกเขา โบกี้วิ่งขึ้นมาจนชนคนตายไปหลายคน โชคดีของจอห์นเป็นอย่างมากที่เขายังปลอดภัย เป็นครั้งที่สองแล้วที่เขาเห็นอุบัติเหตุกับตา เห็นคนตายต่อหน้าต่อตาขนาดนี้ จอห์นกลับไปที่บ้านและเห็นไดอาน่าและลูกสาว เธอรออยู่ที่หน้าบ้าน ไดอาน่าจะเริ่มเชื่อจอห์นแล้ว จากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ไดอาน่าจะพาจอห์นไปที่บ้านแม่ของเธอ ก่อนที่เธอจะตาย ไดอาน่าจึงเล่าให้กับจอห์นฟังว่า แม่ของเธอบอกกับไดอาน่าอยู่เป็นประจำ ว่าวันที่ สิบเก้า ตุลาเป็นวันตายของไดอาน่า อีกไม่กี่วันแล้วก็จะถึงวันนั้น เธอไม่อยากจะเชื่อว่าจะเป็นเรื่องจริง จนพวกเขามาถึงบ้านของลูซินดาแม่ของไดอาน่านั่นเอง จอห์นและไดอาน่าจะเข้าไปในบ้าน ให้ลูกๆรออยู่ในรถ ทั้งคู่เข้าไปดูในบ้านเพื่อเจออะไรบางอย่างสำคัญ จนไปเจอห้องห้องหนึ่งมีรูปข่าวการเกิดอุบัติเหตุมากมาย เหตุการณ์สำคัญที่มีคนเสียชีวิต จนจอห์นเปิดดูใต้เตียงนอนของลูซินดา เห็นข้อความที่เขียนไว้ว่าทุกคน หรือนี่จะเป็นคำทำนายอีกอย่าง ที่เธออยากจะให้รู้ก็ได้ ส่วนด้านนอกกลับมีผู้ชายกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามาหาเคเลบและแฮปปี้ พวกมันจ้องมองทั้งคู่อยู่ จนเคเลบตัดสินใจบีบแตร จอห์นและไดนาได้ยินเสียง จึงรีบวิ่งออกมาดู แต่ผู้ชายกลุ่มนั้นก็หายตัวไปแล้ว ไม่รู้ว่าพวกมันเป็นใครกันแน่ จอห์นจึงตัดสินใจพาทุกคนกลับไปยังบ้าน จอห์นและไดนาต้องนั่งดูตัวเลขพวกนี้อยู่นาน ตัวเลขชุดสุดท้ายเหมือนมันจะไม่ครบ แต่ไดนาก็ยังไม่เชื่อว่าแม่ของตัวเองจะรู้ว่าใครตายบ้าง ใครจะตายวันไหน ไม่มีทางที่แม่จะรู้ แต่จอห์นก็เชื่อสนิทใจ เพราะเขาเห็นกับตามาแล้ว จนเช้าวันต่อมา จอห์นกลับเห็นแฮปปี้วาดรูปอะไรบางอย่าง นั่นก็คือดวงอาทิตย์นั่นเอง จนจอห์นจำทฤษฎีของเขาที่คิดขึ้นมาก่อนได้ ทฤษฎีที่เกิดเหตุการณ์รุนแรงกับโลกใบนี้ จอห์นจึงพาทุกคนไปยังศูนย์วิจัยของเขา ไปคุยกับฟิลเพื่อนของเขานั่นเอง มีบทความบทหนึ่งที่จอห์นเคยตีพิมพ์มาก่อน เรื่องการปะทุของดวงอาทิตย์ ตามที่จอห์นคาดการณ์จะมีการปะทุครั้งใหญ่เกิดขึ้น ในระบบสุริยะของดวงอาทิตย์ จะทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้า ความร้อนขนาดนี้จะฆ่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิด แม้กระทั่งแบคทีเรีย นี่คือการล้างบางมนุษย์จริงๆ ฟิลได้ยินแบบนั้นเขาถึงกับเข่าอ่อน จอห์นรู้แล้วว่าจะเกิดขึ้น แต่ครั้งนี้เขาช่วยอะไรไม่ได้จริงๆ นอกจากจะยอมรับชะตากรรม ไดอาน่าได้ยินเธอก็ยิ่งกลัวเข้าไปอีก ไม่อยากให้ลูกเธอต้องมาเจอแบบนี้ ไดนาจึงเสนอไปว่าให้ซ่อนตัวอยู่ในถ้ำเธอรู้จักถ้ำที่หนึ่งน่าจะเป็นที่หลบภัยได้ทั้งหมดจึงต้องลองดูอย่างน้อยก็มีความหวัง ทุกคนเตรียมอาหารน้ำดื่มให้พร้อมแล้วออกเดินทางแต่จอห์นกลับจำคำพูดของครูเทเลอร์ที่ลูซินดาติดในห้องใต้บันไดแล้วเธอใช้เล็บของตัวเองเขียนอะไรบางอย่างนี้อาจจะเป็นพิกัดที่ที่พวกเขาควรไปเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดก็ได้จอห์นจึงตรงไปยังที่โรงเรียนประถมวิลเลียมคอร์ตจอห์นเข้าไปในโรงเรียนตรงไปยังห้องใต้บันไดจัดการแกะประตูออกมาเอาไปที่บ้านของตัวเองตัวเลขต้องอยู่ในบานประตูนี้แน่นอนแต่ไดอาน่าก็บอกให้พวกเขาควรไปได้แล้วมันอาจไม่ทันเวลาก็ได้จอห์นพยายามขูดสีออกจากประตูแต่ไดอาน่าเธอกลับไม่รอจอห์นแล้วเธอจึงพาเด็กๆไปที่ถ้ำทิ้งจอห์นไว้อยู่ที่นี่จอห์นพยายามขูดสีจนมันออกมาเป็นตัวเลข สี่ สอง เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด และนี่ก็คือตำแหน่งที่ต้องไปจอห์นออกมาก็ไม่เจอไดอาน่ากับพวกเด็กๆแล้วจอห์นต้องตามหาพวกเขาให้ทันเวลาส่วนไดอาน่าก็พาพวกเด็กๆขับรถไปจนได้แวะปั๊มน้ำมันปั๊มหนึ่งและมีข่าวการประกาศจากทางการเหมือนพวกเขารู้แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นจึงให้ประชาชนทุกคนหลบอยู่ในบ้านอย่าออกไปไหนนั่นก็คือคำเตือนของรัฐบาลไดอาน่าจึงโทรหาจอห์นบอกกับเขาไปว่าเธอจะพาเด็กๆไปยังถ้ำอยากให้จอห์นตามมาทางนี้แต่จอห์นก็บอกว่าเขาเจอตัวเลขแล้วตำแหน่งของตัวเลขตัวนี้นั่นก็คือบ้านรถพ่วงของแม่ของไดอาน่านั่นคือสถานที่ที่จะต้องไปแต่ไดอาน่ากลับไม่เชื่อว่าจะเป็นทางรอดของพวกเขาต้องซ่อนตัวอยู่ในถ้ำเท่านั้นนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดจอห์นจึงบอกไปอีกว่ารังสีของพระอาทิตย์จะทะลุเปลือกโลกไปเป็นไมล์ถึงจะหลบในถ้ำแต่ก็ไม่มีทางรอดแน่แต่ขณะนั้นเองกลับมีชายแปลกหน้าสองคนขึ้นรถของไดอาน่าแล้วพาเด็กทั้งสองคนหนีไปต่อหน้าต่อตาเธอ ไดอาน่าจึงตัดสินใจขับรถไล่ตามพวกมันไปจะรีบไปช่วยพวกเด็กๆแต่ไดอาน่ากลับเกิดอุบัติเหตุขึ้นอย่างจังรถบรรทุกชนเธอเข้าอย่างเต็มแรงส่วนจอห์นก็ขับรถตามมาจนมาเจอเธอไดอาน่ากำลังถูกช่วยชีวิตอาการของเธอสาหัสปางตายแต่สุดท้ายแล้วเธอก็ไม่รอดเธอตายในวันที่สิบเก้าตุลาคมตรงกับวันที่ทำนายแม่ของเธอบอก จอห์นจึงรีบไปหาพวกเด็กๆและคิดว่าพวกมันต้องไปบ้านรถแม่ของไดนาแน่นอนจอห์นเข้าไปถึงก็เจอแต่รถจอห์นเดินหาพวกเด็กๆอยู่ได้นานและก็เจอชายคนหนึ่งกำลังยืนจ้องมองเขาอยู่จอห์นบอกให้ชายคนนั้นเอาลูกเขาคืนมาจนเคเลบและแอบบี้เดินออกมาหาจอห์นบอกกับเขาไปว่าคนพวกนี้ไม่ได้ทำร้ายใครพวกเขามาช่วยจอห์นจึงถามพวกนี้ว่าพวกเขาคือใคร แล้วทันใดนั้นเองยานลำหนึ่งก็โผล่ออกมานี่มันพวกมนุษย์ต่างดาวนั่นเองพวกมันมารับคนที่ถูกเลือกเพื่อที่จะไปสร้างโลกใหม่เพราะโลกใบนี้กำลังจะสูญสิ้นไปแล้วคนที่ถูกเลือกนั่นก็คือเคเลบและแอบบี้จอห์นไปด้วยไม่ได้จอห์นไม่อยากจะเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อเพราะมันอยู่ตรงหน้าเขาแล้วจอห์นจึงต้องปล่อยเคเลบไปให้พวกเขามีชีวิตใหม่ให้ออกไปจากโลกใบนี้หลังจากยานลำนี้ลอยออกไปจากโลกก็ยังมีคนอีกหลายคนที่ถูกเลือกไปดาวดวงใหม่เหมือนกัน จอห์นเจ็บปวดที่ต้องปล่อยลูกไป แต่เขาก็ดีใจที่ลูกจะได้ปลอดภัยจากเหตุการณ์นี้ เขาจึงตัดสินใจกลับไปอยู่กับครอบครัว อยู่ให้ได้นานที่สุด ก่อนวิกฤตโลกจะมาถึง รังสีความร้อนผ่านชั้นบรรยากาศเข้ามา และรอแค่การปะทุเท่านั้น รัฐบาลประกาศภาวะฉุกเฉิน ให้ทุกคนอยู่กับครอบครัวอยู่บ้าน อยู่ให้มีความสุขมากที่สุด เพราะนี่จะเป็นวันสิ้นโลกจริงๆ ทุกคนแตกตื่นกันไปหมด ดิ้นรนเพื่อหาวิธีเอาตัวรอด จอห์นเข้ามาถึงบ้าน เจอหน้าพ่อและแม่และน้องสาว นี่จะเป็นการอยู่ร่วมกันเป็นครั้งสุดท้าย แล้วการปะทุครั้งใหญ่ก็ได้เริ่มขึ้น ความร้อนมหาศาลเผาทุกอย่างที่ขวางหน้า ไม่มีใครหนีรอดจากมันไปได้ จุดจบของมนุษย์ วันสิ้นโลกของจริง ส่วนคนที่ถูกเลือกให้รอดตาย ก็ถูกพาไปยังดวงดาวที่มีบรรยากาศเหมือนกับโลก ให้พวกเด็กๆสร้างดาวดวงนี้ขึ้นมาเหมือนกับโลกที่พวกเขาเคยอยู่ และนี่คือผู้รอดชีวิต แล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็ จบลงไปแล้วนะครับกับ
To the dates of every major global disaster for the last fifty years in perfect sequence.
หนังเรื่องโควิง รหัสวินาศโลก ถ้าใครชอบผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ
Earthquakes, fires, tsunamis. The next number on the chain predicts that tomorrow,
สำหรับวัน นี้ ผม Mr.K สตูดิโอ
somewhere on the planet,
ขอขอบคุณและสวัสดีครับ